ครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทแก๊สนะครับร้านตลาดไทแก๊สนี่นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับใกล้ตลาดไทยอยู่ในหน้าหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมนะครับห่างจากตลาดไทยประมาณ1กิโลนะครับแล้วก็ห่างจาก โลตัส คลองหลวงประมาณ700เมตรนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ ในหมู่บ้านเหรียญเนชั่นแนลโฮมเลยครับหน้าหมู่บ้านเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำเตาทำขนมครกรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับทำขนมครกก็ได้ขนมไข่ก็ได้ขนมครกสิงคโปร์ก็ได้หรือหอยครกก็ได้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับรุ่นนี้ประกอบไปด้วยที่ มีฝาปิดนะครับแล้วก็มีเบ้าขนมครกมาตรฐาน28หลุมแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกเบ้านะครับสำหรับ ลูกค้ารายนี้เป็น แป้งร่อนนะครับถ้าแป้งร่อนเนี่ยก็โดยมากจะใช้ของตาเอ็มนะครับเพราะตาเอ็มเนี่ยขอบ เบ้าจะเบานะครับยกสะดวกร่อนได้นะครับแล้วก็จะใช้ตาไก่ก็ได้ครับตาไก่ก็จะเบ้าก็จะสวยหน่อยนะครับแต่หนักนะครับแต่หนักนั้นไม่เหมาะสมในการที่ว่าจะใช้ร่อนเหมาะสมสำหรับไว้แคะนะครับเนี่ยฮะนี่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่ได้สั่งเข้ามานะครับดู YouTube แล้วก็สนใจนะครับร้านเรามีตัวตนนะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับสังเกตแผ่นกระจายความร้อนของเราเนี่ยจะเป็นเหล็กแผ่นนะครับจะวางปุ๊บเนี่ยเตาตัวนี้มันจะมีตัววางนะมันจะมีตัววางพอมีตัววางปุ๊บเนี่ยพอวางแผ่นกระจายความร้อนเข้าไปเนี่ยเขาก็จะห่างจากไฟขึ้นมาประมาณ1นิ้วนะครับไฟก็จะไม่ไปปิดกั้น เปลวไฟนะครับนี่เตาครับเตา C30 เกรด A เลยครับเป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกนี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับเราสังเกตง่ายนะครับเวลาปิดเปิดเนี่ยเวลาปิดเนี่ยเราก็คือเป็นแบบนี้นะครับเราจะได้รู้นะครับไม่สับสนนะครับเปิดนี้พอเปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเราอันนี้เปิดนะครับสังเกตในข้างนี้เปิดข้างนี้ปิดเนี่ยเราก็ดูตอนที่เราจะเปิดแก๊สเนี่ยเราก็ดูเปิดแก๊สขึ้นมาปุ๊บนะ เปิดแก๊สขึ้นมาเนี่ยเราก็ดูอ้าว ถ้ามันเปิดอยู่เนี่ยถ้ามัน เราก็เห็นอันนี้เปิดอยู่นะงั้นเพราะนั้นอย่าพึ่งนะครับเราต้องเตรียมตัวจุดให้เรียบร้อยนะครับพอเปิดแล้วก็จุดเลยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเป็นวาล์วหมุนอย่างอื่นเนี่ยเป็นหมุนหมุนกลมๆนะเราจะไม่รู้เลยครับว่าตอนนี้แก๊สเปิดหรือปิดอยู่เราไม่รู้พอไม่รู้เนี่ยเราก็เผลอไปเปิดเข้าไปแก๊สก็สะสมเข้าไปในตรงกลางเนี่ยพอทำให้ แก๊สสะสมพอเราจุดปุ๊บไปเนี่ยมันก็จะระเบิดปึ้งเลยนะครับมันก็อันตรายเพราะฉะนั้นใช้วาล์วโยกอย่างนี้ดีปลอดภัยนะครับนี่เปิดแล้วใช่ไหมครับพอเปิดแล้วเราก็จุดหน้าได้เลยนะครับเราก็จุดได้เลยนะครับอันนี้เราก็มีตัวปรับนี่ครับ อันนี้อย่างนี้ทำให้เปลวแดงอย่างนี้หม้อจะดำภาชนะจะดำเราหมุนออกหน่อยครับ หมุนออกหน่อยนะหมุนให้เป็นเปลวเขียวๆอย่างนี้นะเป็นเปลวเขียวๆอย่างนี้นะครับนี่ครับ นะไฟจะสวยนะครับเราก็เร่งหรี่ตรงมือนี่เลยครับ สามารถหรี่ได้นะครับหรี่น้อยๆนะครับคือ ขนมครกแต่ละสูตรเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับบางสูตรเขาก็บอกว่าเขาใช้แต่ด้านนอกนะเขาไม่ใช้ด้านในนะครับแล้วแต่นะครับก็เวลาวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยก็แนะนำนิดนึง จุดตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับแล้วค่อยวางแผ่นกระจายความร้อนลงไปให้เบาๆหน่อยนะครับพอวางปุ๊บแล้วเราค่อยมาปรับด้านนอกเอานะครับทีนี้เราก็มาดูเปลวไฟด้านล่างนี้ก็สามารถดูเปลวไฟได้เหมือนกันนะครับดูได้เหมือนกันนะครับแล้วเราก็ดูเปลวว่าความเหมาะสมนะครับแผ่นกระจายความร้อนมีประโยชน์ก็คือว่า จะบังลมด้านบนนี้ได้นะครับสังเกตนะฮะบังด้านบนนี้ได้แล้วก็ จะช่วยกระจายความร้อนนะฮะทำให้ประหยัดแก๊สด้วยแล้วก็กระจายความร้อนได้ทั่วถึงนะครับนะครับรุ่นนี้ครับ เบ้าอย่าลืมนะครับถ้าเราเปลี่ยนเบ้าเป็นเตาขนมไข่ก็ใช้เบ้าขนมไข่ลงก็ใช้ได้เหมือนกันหรือขนมครกสิงคโปร์ก็เปลี่ยนเบ้าเป็นขนมครกสิงคโปร์นะครับส่วนหอยครกเนี่ยก็ใช้เบ้าเตาขนมครกได้เหมือนกันนะครับเบ้าเนี่ยมันมี อยู่ 2-3 แบบนะครับก็คือแบบร่อนเนี่ย ตาเอ็มแล้วก็มีแบบร่อนอีกก็คือเป็นอลูมิเนียมนะครับอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันแล้วแต่คนที่จะใช้แป้งเพราะว่าอลูมิเนียมเนี่ยจะติด ชอบติดกระทะนะครับอันนี้เป็นเหล็กหล่อนะครับเหล็กหล่อนะครับก็ มีตาไก่ด้วยตาไก่ก็สวยเหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณลูกค้าเลือกนะครับถ้าเกิดโทรเข้ามาก็อยากจะได้กระทะอะไรก็ราคาเท่ากันนะครับรุ่นนี้เราก็จะมีหัวปรับนะหัวปรับและสายให้เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมใช้เลยนะครับก็ สนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ